อาจารย์วันนี้ผมมาฝึกวิทยายุทธที่ต้นหาดจอมเทียนพัทยาใต้ การท่องยุทธภพรอบนี้ไม่สูญเปล่าครับได้เจอกับปรมาจารย์การตกปลาเห็ดโคนท่านใจดีมากท่านได้ถ่ายทอดสุดยอดวิชาลับให้แวบถึงแล้วนะครับต้นหาด
วันนี้ข้าน้อยจะนำวิชาที่ได้ร่ำได้เรียนรู้มาตามล่าหาปลาเห็ดโคนกันนะนายท่าน ตัวนี้ไปคนหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยยังครับยังไม่ใช่ครับปลาข้างตะเภามีผู้อาวุโสใจดีท่านหนึ่งแนะนำหมายให้มาข้างๆร้านต้นหาดข้าน้อยเลยตัดสินใจย้ายมาเลยเอาฝึกต่อ เอามาลุ้นกันครับว่าจะได้ปลาเห็ดโคนไหม ยังค่ะยังไม่ได้ตกอีก
ยังไม่ได้ไปโคนครับ โอ้ นี่เราก็ได้ทำตามวิชาที่เราได้ร่ำได้เรียนมาแล้วนี่นะ แต่เหตุไฉนเราถึงยังไม่ได้ปลาเห็ดโคนสักที แต่แล้วสวรรค์ก็ยังเห็นใจข้าน้อยได้ส่งปรมาจารย์มาให้
นี่ครับผู้เชี่ยวชาญตกปลาเห็ดโคน หน้า นะฮะ อันนี้หน้าเบ็ดนะหน้าเบ็ด
ยากอยู่นะ ไม่ง่าย
นี่ฮะตัวนี้ผิวมากครับ เนี่ยตัวนี้จะผิว ปลาเบ็ดเล็ก
มันจะเป็นตามคลื่นเหมือนลม
ท่านบอกว่าใช้เพียงทรายจะดีกว่านะครับ แล้วก็อยู่ที่คันเบ็ดด้วยนะครับ คันยาวแบบนี้ใช้แรงนิดเดียวแต่ไปไกลมากเลยครับ
ดูลักษณะการตีครับตีเบาๆก็ไปไกลมากครับ
คือธรรมดา
นะครับไกลมากเลยครับ
ท่านปรมาจารย์สอนว่าปลาเห็ดโคนอยู่ลึกนะครับ ต้องตีไกลนิดนึง คันเบ็ดผมสั้นตีได้ไม่ไกลนะครับ ก็เลยได้แต่ปลากองหินนะครับ พวกปลาข้างตะเภาปลาตัวเล็กๆนะครับ
อันนี้เหยื่อหลุดครับ
ไม่หยุดมันหมดของมันเองเพราะเหยื่อมันเล็ก
เหยื่อหมดครับ
บางทีคลื่นมันตีมันจะโดนทราย ผมใช้กุ้งอะแต่ให้เป็นจริงๆแล้วเพียงนั้นน่าจะจริงๆมันดีกว่าแหละเพียงอ่ะ
เพียงทรายนะอ๋อ เพียงดีกว่า
อันนี้หัน
นี่ฮะ
อันนี้ผมจะแซนเลยไม่ใช่มาทำเซลฟี่นะ
เนี่ย ดูนะหน้าเบ็ดแบบนี้ครับเนี่ยไม่มีพันกันครับไม่มีติดเลย
ไม่มีพันไม่มีหงิกไม่มีงอ
ขอปลากินอย่างเดียวครับเนี่ยดูดเข้าไปปุ๊บโดนแน่นอนครับเนี่ย
ขอกินขอกิน
ลองดูท่านปรมาจารย์ได้ท่วงท่าวิชาให้ดูนะครับ สังเกตท่านใช้จิตสัมผัสนะครับ ค่อยๆลากสายเข้ามาทีละนิดทีละนิดนะครับ พอปลาตอดนะครับตวัดนิดเดียวเองครับ
จะมีเนินก็จะมี อยากกิน
โดนแล้วโดนนะครับง่ายนิดเดียวครับตวัดนิดเดียว ปุ๊บ
ตัวเล็ก
<laughs> ขอให้กินครับตัวเล็กก็ติด <laughs> ตัวเล็กก็มาครับเนี่ย โอเค น้าเดชาครับผม นี่ครับ วันนี้ผมมาเนี่ยผมได้วิชาจากน้าเดชาเลยครับเนี่ยวันนี้ นี่ฮะ
เนี่ยแต่ได้เรื่อยๆแต่มันกินช้าเหยื่อไม่หลุดนะครับ
โอ้ จะได้เรื่อยๆนะ ครับ
หมายความว่ามันไม่กิน
ครับ นี่ครับขอให้ดูนะครับ
มันกินช้า
ตัวเล็กขนาดไหนก็ติดนะครับเนี่ยเทคนิคของน้าเดชาสุดยอดครับ จะกลับน้าบอกได้แล้วครับ นี่ครับ ตัวนี้ มาแล้วครับ นี่
ขอให้กินอ่ะ
โอ้ได้เรื่อยๆเลยครับ
ให้กินเนี่ยทรงมันก็ยังอยู่
ครับ
มันจะอยู่ทรงเดิมของมันในนี้เลยนะครับไม่มีงอ
ครับ นี่ครับ
แล้วกับการกินมันจะติดพอดีพอดีครับ
นี่โอ้สวยสวยตัวนี้สวยแล้วครับไซส์นี้
ครับ ก็ถือว่าเล็กอยู่นะ
ไซส์นี้สวยแต่ว่าไม่สุดนะครับนี่ขออนุญาตดูของน้าอีกทีหนึ่งนี่ครับ
ไม่สุดนี่สุดอยู่นะ
ตัวสุดคือตัวนี้ผมชอบมากเลย <laughs> น้าขอเลย
มันมายังไงก็ไม่รู้เนี่ย
<laughs> รอเล่น
เป็นตัวเดียวก็คับกระติกเลย
โอ้โหตัวใหญ่ครับตัวนี้สุดๆจริงๆ เนี่ยฮะ
ตรงนั้นก็
เนี่ยขอให้กินนะได้หมดเลย
เรื่อยๆครับเห็ดคนล้วน คั
สุดยอดครับ
ดกันเลยครับ
ก่อนจากกันท่านปรมาจารย์ใจดีครับ มอบของวิเศษให้ด้วยนะครับ
มาชุดหนึ่งนะครับ เป็นตัวอย่างเดี๋ยวเอากลับไปฝึกทำนะครับ
ยังไงก็ขอขอบคุณนะเดชาด้วยนะครับ ถือว่าเป็นครูเป็นอาจารย์ผมเลยนะครับ